ที่สถานเป็นเทวดาไปที่ตรงสวรรค์ ได้รับรู้มื้อนี้เป็นมื้อปีใหม่ ปีเก่าผ่านไป ให้มีแต่สิ่งดีๆ มาให้ลูกให้เต้า ตอบลูกตอบเต้า ตอบลูกแทนคุณพ่อแม่ อย่าให้พ่อแม่ลำบากกรากกรำ ลูกก็จะอย่าให้ลำบากกรากกรำ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน มีอายุมั่นขวัญยืนตลอดปี 2568 ให้มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุ สาธุ สา
สาธุ
วันที่ 1 เด้อ มื้ออื่นนี่
ให้ร่ำให้รวยเบิดทุกคน
เพิ่นมาให้แล้ว เพิ่นมาให้แล้ว
มีเป็นล้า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 นไป ร้อยล้านพันล้านไป ลูกหลานทุกๆ คน
เอาหือ
แล้ว
ผูกแขน เอา ผูกทั้งนี้ก่อน ผูกที่พ่อก่อน แม่จับเอาเลย ผูกไปกับผูกโลด
ต้องเดี๋ยวให้มันฮอด
ท่องอังลา ท่องอังลากัน
ลูกเคยสิมาขอตอนอายุ 57 ปี อยู่ให้มันถึงเด้อ
โอ้ อายุ 57 มันสิบ่เขียว
ฮอดปี 70 นี่มันก็
ขอให้ร่ำให้รวย
ดีแล้วนี่แหละ ถ้าฮอด 70 นี่
โอ้ย กาย 70 พุ้นละพ่อ ฮอด 75 รวม
เลขเบิดทุกคนในนี่เด้อ ปู่เพิ่นมาให้โชคแล้ว
70 นี่ก็
ลูกหลานก็สิ
ปล่อยวาง เซาเครียดเซาหยัง อายุหลายแล้ว เครียดมันสิเฒ่า
เออ
Oui, tu m'as pas, eh, Olivier, tu m'as pas fait ça.
สดใส ร่างกายแข็งแรง
อุ้ย ลืมเอาเงินให้
เออ
เฮ้ย
มีเงินเหรอแม่ อีห่า
หยา
10 บาท ยายกำลังท้องคนละเท่าเด้อ
บัว บัว มันเอาให้ใบเขียว มันเอาคืนแบงค์พัน แบงค์ 500
ตายมาสอง
มาเด้ มาเด้ แม่นมาดิ พ่อมา มา มา แม่เดี๋ยวมาดิ ป้ามา โนมาดิ เอาใส่เงินมา
เลยละสิเลี้ยงฮอด 100 ปี
โอ้ย สุขภาพแข็งแรงตลอดกาล
เอามาถ่ายภาพร่วมก่อน
Eh, je plaisante.
นี่คือกันได้ผัวผู้ดีเด้อ แม่เอ้ย ให้ได้แต่งงาน ให้ได้ผัวผู้ดีๆ หล่อๆ จ้า ทำมาค้าขายขึ้น มั่งมีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี
เออ ถ่ายภาพร่วม
อุ้ย เงินข่อย
เอาหนึ่ง เอายิ้ม สี่ หนึ่ง สอง สาม
ไปค่ะแม่ เปลี่ยนกันถ่ายก็ได้
บักลานี่น่ะ
ไปทางนั้น
เต้มาแม่ เฮ็ดจังซี่ ยิงเข้าไปนะแม่
โอ้ มันสิคือบ่ไหลเฮ็ดอยู่เซเว่นอยู่
มันเฮ็ดเป็นอยู่
เอาถ่าย
นั่ง
นั่งหน้านี่ เออ ลูกหลาน ลูกหลาน
เฮ็ดจังซี่ ซ้ำนี่
เอามือออกจากกล้อง
กล้อง
เอาอย่าไป
อย่าตัดเอาซ้ำนี่
น้ำเนี่ย เห็นบ่
เอามาทางนี้นะ มันบ่เห็นคนทางบน
เอานาวามาเขา
เห็นไป
มันบ่เห็นคนทางพี่ ต้องเบิ่งคนไปอยู่นี่ เออ กดสามสี่ภาพเลย
กดรัวๆ เลยนะคะ
นาวา
เออ นั่นแหละ
อย่าปากเก๋เด้อ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรัวเด้อ
อ่ะ ยังไปเรื่อย
เอา
มันบ่เห็น
เธอยืด
ปากเก๋
กดรัวๆ
เฮ็ดตรง
ๆ กดรัวๆ เลยหาม หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม
10 รูป
กดยัง
กดไป
กดหลาย
ๆ อี
ได้ไหม เออ มึงก็เก่งเนาะ มันเก่ง มันเก่ง
ได้บ่
ได้บ่
โอ้ หน้าเย่หวาโคตรเหลืองเลย
โอ้ย เหลืองกระเป๋ากูแกล้งแน่ หน้ากูแทบเป็น
เอา กูบ่ได้จักรูปละเฟรม
ได้
ฮ้อนเด้อนางโดน
เดี๋ยวไปแต่งเอา ไปแต่งเอา
เดี๋ยวไปพ่อละ เอา
พอแล้วฮ้อน
เออ เอา ได้อยู่ดอก
โอเค มามา finish ไม่ตี
ฮ้อน
We got too hot. For New Year we do like that. New Year and สงกรานต์ we do like that. Yes, สงกรานต์ and
เออ ดีแล้ว มีกันให้
ถือมาสองเทื่อ
ให้คนละ 40 บาท ให้คนละ 40 บาท
ถือจังว่า
บ่มีเงิน
ถือจังว่า
อย่าลืมกดติดตามช่องเมรยาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ